คำนำ พระวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบทของภิกษุ เปรียบเสมือนรั้วลวดหนาม อันแหลมคมสองข้างทาง ที่คอยประกบขนาบภิกษุไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุเดินออกนอกลู่นอกทาง ทั้งยังเป็นเครื่องป้องกันภัยที่มาจากภายนอกหนทางด้วย ซึ่งรั้วพระวินัยนี้จะมีปรากฏเฉพาะตนขึ้นมา พร้อมกับความเป็นภิกษุของแต่ละรูปแต่ละบุคคล อันเป็นเหตุให้ภิกษุทุกรูปทุกนาม ต้องสังวรระมัดระวังไป จนกว่าตนเองจะลาสิกขาหรือมรณภาพลง หากเมื่อใดภิกษุพลั้งพลาดเดินชนรั้วพระวินัยจนบาดเจ็บ คือประพฤติผิดศีล หรือถึงกับต้องออกนอกรั้ว นอกทางจากความเป็นภิกษุไปเช่นนี้ ภิกษุจะกล่าวอ้างแก้ตัวเอาว่า มองไม่เห็นรั้วพระวินัยหรือไม่เข้าใจในพระวินัยไม่ได้ จึงจำเป็นอยู่เองที่เหล่าภิกษุจะต้องศึกษาทำความเข้าใจในพระวินัยทั้ง สองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบทนี้ให้จงดี ในปัจจุบัน หนังสือพระวินัยนอกจากพระไตรปิฎกที่เหล่าภิกษุควรต้องศึกษาทำความเข้าใจในเบื้องต้นกันก่อน มีด้วยกันสี่เล่ม คือหนังสือบุพสิกขาวรรณา ซึ่งรจนาโดยพระอมราภิรักขิต วงเล็บอมโรเกิด และหนังสือวินัยมุก เล่มหนึ่งถึงเล่มสาม ซึ่งรจนาโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส หากแต่ข้าพเจ้าได้พบเห็นว่าเพื่อนภิกษุสหธรรมิก ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ในพระธรรมวินัยนี้ กลับให้ความสนใจกับหนังสือดังกล่าวน้อยลง อาจเป็นเพราะภาษาเขียนที่รจนาในหนังสือดังกล่าว เป็นภาษาสมัยรัชกาลที่ สี่ถึงห้า ไม่ใช่ภาษาร่วมสมัยกับผู้อ่าน จึงทำให้ผู้ใหม่ในพระศาสนา ในยุคปัจจุบันทำความเข้าใจได้ยาก จะต้องพยายามถาม พยายามอ่านทบทวนทำความเข้าใจ มากกว่าปกติมาก และต้องอาศัยคำอธิบายจากครูบาอาจารย์ หรือผู้รู้เพิ่มเติม จึงจะรู้ตามได้ ข้าพเจ้าได้ตั้งใจเรียบเรียงรวบรวมเนื้อหาของพระวินัยที่คิดว่า ภิกษุทั้งหลายจำต้องรู้จำต้องเข้าใจมาจากหนังสือบุพสิกขาวรรณา และจากหนังสือวินัยมุกเป็นสำคัญ ทั้งเพิ่มเติมส่วนที่เป็นนิทานต้นบัญญัติ หรือที่มาของบัญญัติจากพระไตรปิฎกเข้าให้สมบูรณ์ขึ้น เพื่อหวังให้ภิกษุในยุคแห่งเราได้เข้าใจกรอบของพระวินัยให้กระจ่างชัด อันจะเป็นประโยชน์ไม่ให้ใจเกิดความเศร้าหมองวิตกในการปฏิบัติของตน โดยผ่านการปรับแต่งภาษาเขียนใหม่ให้เป็นภาษาร่วมสมัย หากแต่ในบางส่วนก็ยังคงเค้าของภาษาเดิมอยู่ เพราะเข้าใจว่าผู้อ่านก็รู้ความหมายของคำนั้น ทั้งยังคิดว่าคำนั้นก็เป็นภาษาร่วมสมัยนี้เช่นกัน ส่วนการเรียงลำดับเนื้อหาได้ยึดตามโครงสร้างของหนังสือวินัยมุกเป็นสำคัญ ผู้อ่านหลายท่านอาจคิดว่ากาลแห่งพุทธศาสนาผ่านเลยมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้แล้ว จนทำใจยอมรับว่าการประพฤติปฏิบัติของภิกษุย่อมมีความผิดแผกแตกต่างกันบ้างตามยุคตามสมัย และอาจดูเหมือนจะไม่มีภิกษุ ผู้ประพฤติตามให้ถูกต้องตามเค้าเดิมที่มีอยู่ในตำรับตำราเสียแล้ว แต่ครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันที่นำพาศิษยานุศิษย์ประพฤติปฏิบัติให้ถูกตามพระธรรมวินัยนี้ และที่ผู้อ่านสามารถนำมาเทียบเคียงกับข้อวัดการปฏิบัติในตำราได้อย่างดียังมีอยู่อีกมากท่าน อีกทั้งทำให้ผู้รู้ผู้พบเห็นเกิดศรัทธาในข้อวัดปฏิปทา และมั่นใจต่ออายุกาลของพระพุทธศาสนาว่าจะดำเนินไปตามพุทธธรรมนายได้ เสาหลักในฝ่าย ธรรมยุติกนิกาย อาทิ พระธรรมวิสุทธิมงคล วงเล็บบัว ญาณสัมปันโน สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แห่งวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และเสาหลักในฝ่ายมหานิกาย อาทิ พระโพธิญาณเถระ วงเล็บ ชาสุภัทโท สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพร้อมที่จะให้ผู้ตั้งใจใฝ่ปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามธรรมไปพิสูจน์ เรียนรู้ นำไปเป็นแง่คิดให้เกิดประโยชน์กับตนได้ตลอดเวลา จากครูบาอาจารย์ที่เป็นศิษย์ของแต่ละท่าน ข้าพเจ้าจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปาฏิโมกขสังวรศีลเล่มนี้จะง่ายต่อการทำความเข้าใจในพระวินัยได้ และเป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจต่ออุบาสกอุบาสิกา ต่อผู้ที่จะอุปสมบท ต่อภิกษุสามเณร และอย่างที่สุด คือต่อพระพุทธศาสนาต่อไป หากความหมายของเนื้อหาใดที่เรียบเรียงมานี้ คลาดเคลื่อน หรือเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากจุดมุ่งหมาย เดิมแห่งพระวินัย และพระไตรปิฎก ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาล่วงเกินทำให้เกิดขึ้นแม้แต่น้อย จึงหวังผู้รู้ได้ตักเตือน โดยอาศัยความเมตตาธรรมด้วย จักเป็นพระคุณยิ่ง บุญกุศลใดที่จะบังเกิดขึ้นจากการจัดทำหนังสือนี้ ข้าพเจ้าและผู้ร่วมจัดพิมพ์ทุกท่าน ขออุทิศถวายแด่พระรัตนตรัย พ่อแม่ ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง และผู้มีพระคุณทุกท่าน พร้อมสรรพสัตว์ในวัฏสงสารทั้งมวล อันเป็นไปเพื่อให้เรา ให้ทุกท่าน ให้ทุกสรรพสัตว์ทุกตัวตน ปฏิบัติตนดำเนินสู่ความพ้นทุกข์ด้วยเทอญ กนราธโร